มันไม่รอผมแล้วครับ ลองดูโทบี้จะไปไหนนะครับ โทบี้ถึงไหนแล้วโทบี้อยู่นี่นะครับทุกคน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณมากๆเลยครับทุกคน ที่ รับชมรับฟังนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมโทบี้ wait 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 ถ้ามีบ้านอยู่นี้ก็คือแบบเหมือนได้ชมวิวตลอดเลยโอ้ดูเป็ดห่าน ดูเป็ด ทุกคนดูธรรมชาตินะครับ ทุกคน สวยงาม โทบี้ก็เดินขึ้นบ้านเลยนะครับ ทุกคน ไม่รอช้าเลยครับโทบี้ เดินไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวอเมริกากับโทบี้นะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมพาโทบี้ไปเดินแถวๆนี้นะครับ ทุกคน เดินไปชมกันเลยนะครับผมดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับทุกคน เป็นเนินเขานะ เนินเขาโทบี้ come on here wait สวยงามโทบี้ ผมเรียกโทบี้ให้รอ wait ผมก็บอกโทบี้รอด้วยรอด้วยครับผมนี่ครับโทบี้ นะครับโทบี้ไปแล้ว ไม่รอโทบี้ wait wait สวยงามโทบี้ ผมเรียกโทบี้ให้รอ ขอบคุณทุกคนมากครับผม ขอบคุณทุกท่านครับขอให้มีความสุขมากครับ ก็คือบอกโทบี้ว่ารอด้วยรอด้วยรอด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคน มีเรือแคนูคายักตรงนู้นด้วยครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยครับทุกคน Wait ผมก็บอกโทบี้รอด้วยรอด้วยครับผมนี่ครับโทบี้ นะครับโทบี้ไปแล้ว ไม่รอโทบี้ wait wait โชคดีมากเลยครับผม ที่เขายังอยู่ตรงนี้นะ <laughs> โทบี้ wait นี่นะครับทุกคนบรรยากาศก็ยังสวยงามอยู่เลยครับ พาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะ ดูบ้านหลังนี้นะครับเขาก็มี สวยงามครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวอเมริกากับโทบี้นะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมพาโทบี้ไปเดินแถวๆนี้นะครับทุกคน เดินไปชมกันเลยนะครับผมดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับทุกคน เป็นเนินเขานะ เนินเขาโทบี้ come on here wait ผมด้วยครับผม นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้โทบี้ไม่รอผมแล้วนะครับ โทบี้ โชคดีมากเลยครับผม ที่เขายังอยู่ตรงนี้นะ <laughs> โทบี้ wait สุดท้ายนี้ขอขอบคุณมากๆเลยครับทุกคน ที่ รับชมรับฟังนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมโทบี้ wait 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 ผมก็บอกโทบี้รอด้วยรอด้วยครับผมนี่ครับโทบี้ นะครับโทบี้ไปแล้ว ไม่รอโทบี้ wait wait ก็คือบอกโทบี้ว่ารอด้วยรอด้วยรอด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคน มีเรือแคนูคายักตรงนู้นด้วยครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยครับทุกคน ถ้ามีบ้านอยู่นี้ก็คือแบบเหมือนได้ชมวิวตลอดเลยโอ้ดูเป็ดห่าน ดูเป็ด ทุกคนดูธรรมชาตินะครับ ทุกคน สวยงามผมด้วยครับผม นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้โทบี้ไม่รอผมแล้วนะครับ โทบี้ผมนี่นะครับโทบี้ขึ้นไปแล้วครับผมทุกคน นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับแถวๆนี้นะครับผม โทบี้ wait wait can you wait for me โทบี้รอด้วยนะครับผมทุกคนแถวทีเดียวเลยครับผม น่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เป็นห่านป่าเลยนะครับ ทุกคนไม่ใช่ห่านธรรมดานะดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ทุกคน เป็นเนินเขานะ เนินเขาโทบี้ come on here wait สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวอเมริกากับโทบี้นะครับ ทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมพาโทบี้ไปเดินแถวๆนี้นะครับ ทุกคน เดินไปชมกันเลยนะครับผมโทบี้ นั่นนะครับ ผมทุกคนโทบี้จะไปแล้วนะครับ ไม่รอผมเลยครับผม ก็ โทบี้ก็เดินขึ้นบ้านเลยนะครับ ทุกคน ไม่รอช้าเลยครับโทบี้ เดินไปแล้วครับ ผมด้วยครับผม นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้โทบี้ไม่รอผมแล้วนะครับ โทบี้ ห่านป่านะครับ ทุกคน เขาดูสิครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเขาจะ ใหญ่นะครับผมแถวทีเดียวเลยครับผม น่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เป็นห่านป่าเลยนะครับ ทุกคนไม่ใช่ห่านธรรมดาแถวทีเดียวเลยครับผม น่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เป็นห่านป่าเลยนะครับ ทุกคนไม่ใช่ห่านธรรมดานะนี่นะครับ ทุกคนบรรยากาศก็ยังสวยงามอยู่เลยครับ พาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะ ดูบ้านหลังนี้นะครับเขาก็มี สวยงามผมนี่นะครับโทบี้ขึ้นไปแล้วครับผมทุกคน นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับแถวๆนี้นะครับผม โทบี้ wait wait can you wait for me โทบี้รอด้วยนะครับผมทุกคน ห่านป่านะครับ ทุกคน เขาดูสิครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเขาจะ ใหญ่นะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวอเมริกากับโทบี้นะครับ ทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมพาโทบี้ไปเดินแถวๆนี้นะครับ ทุกคน เดินไปชมกันเลยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวอเมริกากับโทบี้นะครับ ทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมพาโทบี้ไปเดินแถวๆนี้นะครับ ทุกคน เดินไปชมกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ทุกคนบรรยากาศก็ยังสวยงามอยู่เลยครับ พาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะ ดูบ้านหลังนี้นะครับเขาก็มี สวยงามแค่ไหนทุกคนมาดูนะครับ เป็นทหารหรือเปล่าครับ ผมเรียงขนาดนี้นะครับ ผม ฝึกทหารมาหรือเปล่าครับเนี่ย มีการเรียงเป็นที่ใครจำบ้านได้นะครับ จะไปบ้านแล้วครับผม ก็คืออากาศก็ร้อนอยู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ บ้านอยู่นี้นะครับ ทุกคน ทุกคนเป็น ท่าเรือครับ ผมมีบ้านใครคือบอกโทบี้รอด้วยรอด้วยรอด้วยนะครับ ผม นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคน มีเรือแคนูคายักตรงนู้นด้วยครับ ผม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยครับทุกคนมันไม่รอผมแล้วครับ ลองดูโทบี้จะไปไหนนะครับ โทบี้ถึงไหนแล้วโทบี้อยู่นี้นะครับทุกคน Wait for me Wait for me โทบี้ก็รออยู่นะครับผม เขาก็รอผมอยู่ครับ Wait ผมก็บอกว่าโทบี้รอด้วยรอด้วยครับผมนี่ครับโทบี้ นะครับโทบี้ไปแล้ว ไม่รอโทบี้ wait wait ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับทุกคน เป็นเนินเขานะ เนินเขาโทบี้ come on here wait ขอบคุณทุกคนมากครับผม ขอบคุณทุกท่านครับขอให้มีความสุขมากครับ สวัสดีทุกคนเช่นกันครับผมคุณครับโทบี้ wait นะครับทุกคน โทบี้เขาจะใหญ่มากๆมากๆเลยนะครับผมตัวเขาใหญ่นะครับผมโทบี้ก็คือบอกโทบี้รอด้วยรอด้วยรอด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคน มีเรือแคนูคายักตรงนู้นด้วยครับผม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยครับทุกคนนี่นะครับทุกคนบรรยากาศก็ยังสวยงามอยู่เลยครับ พาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะ ดูบ้านหลังนี้นะครับเขาก็มี สวยงามครับ ห่านปลานะครับ ทุกคน เขาดูสิครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเขาจะ ใหญ่นะครับผมด้วยครับผม นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้โทบี้ไม่รอผมแล้วนะครับ โทบี้ สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวอเมริกากับโทบี้นะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมพาโทบี้ไปเดินแถวๆนี้นะครับทุกคน เดินไปชมกันเลยนะครับผม Wait for me Wait for me โทบี้ก็รออยู่นะครับผม เขาก็รอผมอยู่ครับ Wait for me Wait for me โทบี้ก็รออยู่นะครับผม เขาก็รอผมอยู่ครับ โชคดีมากเลยครับผม ที่เขายังอยู่ตรงนี้นะ <laughs> โทบี้ Wait นี่ใครจำบ้านได้นะครับ จะไปบ้านแล้วครับผม ก็คืออากาศก็ร้อนอยู่นะครับตอนนี้ นี่นะครับ บ้านอยู่นี้นะครับ ทุกคน แถวทีเดียวเลยครับผม น่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เป็นห่านป่าเลยนะครับ ทุกคน ไม่ใช่ห่านธรรมดานะไม่รอผมแล้วครับ ลองดูโทบี้จะไปไหนนะครับ โทบี้ถึงไหนแล้วโทบี้อยู่นี่นะครับ ทุกคน ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ทุกคน เป็นเนินเขานะ เนินเขาโทบี้ come on here wait แถวทีเดียวเลยครับผม น่าจะเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน เป็นห่านป่าเลยนะครับ ทุกคน ไม่ใช่ห่านธรรมดานะ คือบอกโทบี้ว่ารอด้วยรอด้วยรอด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคน มีเรือแคนูคายักตรงนู้นด้วยครับผม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยครับทุกคน นี่นะครับ โทบี้ขึ้นไปแล้วครับผมทุกคน นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับแถวๆนี้นะครับ